วันนี้ทำอะไรคะ
แป้งโรตี พอดีทำแป้งโรตีครับ มาถ่ายช้าไป เนี่ย เหมือนอาบังไหม ดู ทำเอง
ทำยังไงคะเนี่ย
อะยุ่งอะไรอ่ะ อ๋อ ก็ใส่เกลือครับ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็ไข่ไก่ ตอนแรกผมก็ หนึ่งสองแล้วก็ไข่ สามอย่างเอาไปตีรวมกันเลย อัตราส่วนอย่างที่บอกอะไข่หนึ่งใบ แล้วก็ใส่แป้งนะ ใส่แป้ง แล้วผมก็นวดให้เข้ากันนะ นวด แป้งนี้ไม่ได้ตวงนะ ผมใส่ จนมันมันหมาดได้ที่อ่ะ จนเหมือนก้อนที่เขาขายอ่ะ คือเดาเอาอ่ะ ไม่ได้ตวงเลยนะ ตอนเนี้ย คือมันก็ออกมาเหมือนแหละ เหมือนเลยอ่ะ เรียกว่าเหมือนเลย มันใช้ได้เลยอ่ะ ดูผม อย่างงี้ ดู เฮ้ยว้าเฮ้ยเอีย เฮ้ยอ้วเฮ้ยอ้วเฮ้ยเออ
ใช้เล่นได้หรือใช้กินได้
กินได้อยู่มั้ง ตอนนี้กำลัง ทำให้ ท่านผู้ ชมดู ว้า ว้า ว้ามันน่าจะเหนียวไปนะ แต่ว่า มันน่าจะ มันน่าจะเหนียวไปหน่อยอ่ะ ใช่เปล่า โอ้ กูนึกว่าแป้งพิซซ่าเนี่ย ไม่ใช่มันแป้งโรตีดูว้า อันนี้กินจริงๆนะ ใช้กินนะ แต่ว่าอยากรู้ว่ามันจะยืดได้เหมือนแบบอาบังซิ่งหรือเปล่า อันนี้ฉีกอะพอพอแล้ว กำลังปั่น ให้เป็นกลมๆอยู่ ให้เหมือนอาบังอะ ปั้นแป้งโรตีนะ ครั้งแรกเว้ย ก็ต้องมีกันบ้าง จะเอาอะไรกับ นักบิด สิทธิ์นักบิด ก็ไม่เท่าไหร่ พอทำได้ เรื่องงานครัวเนี่ย ไม่เก่งหรอก เขาใส่เนยกันอะ รอมันพืชเลย เนยขี้เกียจเอามาละลายวะ จริงๆสงสัยเขาจะกันมันติดกันนั่นแหละ นี่อะไรนี่ เคลือบเคลือบเคลือบจะเคลือบ แต่วันนี้ พอก่อน ครับมาถึงขั้นตอนการตีแป้งแล้ว แต่แบบให้มันยืดอะแต่ตีไม่เป็นอะ ตีไม่เป็นใช้มือขยายเอาดีกว่า แต่ว่าถาดต้องเปื้อนน้ำมันนะ มันกลางไม่ออกหรอก อุ้ย ปะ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 อยู่ไหมเนี่ย แย่งอาชีพอาบังเขาหน่อยดิมันเป็นยังไงอะ ชอบกินกันจังเลยโรตีเนี่ย มันทำยากแค่ไหน ขาดแล้ว มันต้องบางมากเลยนะเห็นอาบังทำอ่ะอันนี้มันยังไม่บางเท่าไหร่เลย
พี่จะ
อืม เขาเขาสลัดเอาเราใช้กด เพราะเรา ไม่เซียนอ่ะ ทำก็ขาด ขนาดกดยังขาด ปะโท มันใช้ได้ที่ไหนกัน <laughs> ดังไฟก่อน มาดูมุมหล่อๆของพ่อครัวบ้างครับ เบื่อเมียจริงๆเลย แม่ง มาสั่งให้ทำให้เก็บอยู่ได้ แม่งมาทำไมวะเนี่ย ไล่ไล่แป้ง ทำไม่เป็นหรอก ไล่แม่งมั่ว อร่อยอร่อย เหี้ย เอ้ยลืมไปพูดคำหยาบไม่ได้ นะ อันนี้แป้งที่เสร็จแล้วเนี่ย มันออกมาเป็นแบบนี้ มันใช้ได้ปะ ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าแป้งโรตีเปล่าวะอย่างเงี้ย
กระทะจะไหม้แล้วค่ะ
น้ำมันพืชไปก่อนเลย บอยหยิบเนยพี่ดิ เนยอะ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะ เดี๋ยวลองทอดดู มีแกะอีกแล้วนี่ มีเนยนะ จืด ใส่เนยลงไป ก่อนเลย ขั้นแรก เนยอะไรวะหอมมากเลย เนยหอมหอมฮะ เฮ้ย แม่งเป็นแผ่นเฉยเลย ครับ มันกินได้ปะเนี่ย
เหมือนจะแข็ง
เหรอ ก็ไม่รู้ทำครั้งแรก โอ้ยโอ้โหสวยว่ะ ไม่แข็งหรอ เอาแบบกรอบๆหรือยังไงครับ ลูกค้า เอาแบบไหน
เอาแบบอร่อยค่ะ
แบบอร่อยใช่ไหม เราก็ใส่เนยให้อีกเพื่อความหอมไง ใส่เนยหมดก้อนเลยเจ้านี้เจ๊ง แล้วเราปิ้นให้อีกรอบหนึ่ง
ไม่
ไม่ใช่ไม่ครับตั้งใจ ผมตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ โอ้ แล้วโรตีผมนะผมพูดตรงเลย แม่งกินได้ป่าวะเนี่ย ผมซื้อช็อกโกแลตมานะ จืบ พอก่อนจานเดียวพอ พอจานเดียวก่อน
Crispy pancake. I felt the closure of the nifty handshakes. I looked around at all the pretty landscape it has writing on the walls, and it translates. โรตีอร่อยที่สุดขายตรงนี้ พาพี่